พื้นฐานแนวคิดหลักทฤษฎีการบริหาร จากทฤษฎีองค์การแบบดั้งเดิม เสริมแนวคิดการจัดการเชิงพฤติกรรมศาสตร์ เพิ่มความสามารถในการจัดการเชิงปริมาณ สานแนวคิดทฤษฎีระบบ เจนจบแนวคิดการจัดการเชิงสถานการณ์ สู่การบริหารจัดการยุคใหม่ ก้าวไปสู่องค์การแห่งการเรียนรู้